ต้อนรับมาสู่ช่วง Star Talk ของเรานะฮะ ขอต้อนรับน้องสิงโตเดอะสตาร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหราศีจับจริงนะฮะ
มาทีเรามองเลยเราสองคนมองกันเลย
เรามองเลยทีเดียวนะ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับตอนนี้ก็กำลังเข้าไปเรียนมหาลัยเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เรื่องงานก็โอเคเลยครับ
ครับ มาพูดถึงผลงานล่าสุดกันก่อน
ครับ
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยผลงานตอนนี้แบบว่าเป็นที่โด่งดังมาก
ครับ ใช่ เป็นละครเวทีเรื่องแรกของสิงโตด้วย
ใช่ครับผมใช่
นะฮะสี่แผ่นดิน The Musical นั่นเอง
ครับ
ถูก
เป็นไงบ้าง
ครับก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของละครเวทีเรื่องนี้ต้องบอกว่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวรรณกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับผมเพราะว่า
ครับ อืม
ครับผม
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
สร้างขึ้นอินจากเรื่องจริงด้วย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็คือในเรื่องนี้ก็จะสอดแทรกพวกประวัติศาสตร์ด้วยอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง
ครับ
มีวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งเราต้องไปเล่นเป็นคนในยุคเมื่อสมัยรัชกาลที่6เลย
เออสิงโตรับบทเป็นใครครับ
แล้วคือใน รับบทเป็นอะไรครับ
ในเรื่องรับบทเป็นออสครับเป็นลูกคนที่สามของแม่พลอยครับผมซึ่งแม่พลอยก็จะมีลูกสี่คนนะครับมี
อื ม ครับ
อ้นมีอั้นมีออสแล้วก็มีประภัยเล่นเป็นออส
อืม
ใช่ครับผม
เป็นออสเป็นคนยังไงครับในเรื่องสีแผ่นดินนี่
เป็นบุคลิกคือจะเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักแล้วก็อารมณ์ดีฮะแล้วก็จะเป็นคนที่อยู่ติดแม่แล้วก็มีอะไรก็จะแบบคอยดูแลแม่ตลอดเลย
อืม อืม เป็นลูกที่รักแม่
ใช่แต่ว่าในทางกลับกันเขาก็จะเป็นคนที่เข้าใจกับทุกๆคนเข้าใจพี่ชายเข้าใจคุณเข้าใจน้องสาว
อ่า
อ่า
เข้าใจคุณลุงคุณป้าอะไรเงี้ยครับผมจะเป็นคนที่เป็นตัวละครที่น่ารักมาก
อ่า ใกล้กับตัวจริงเลยใช่ไหมฮะอย่างนี้
อะไรนะครับ
character ใกล้กับชีวิตจริง
ก็ น่ารักเหมือนตัวจริงนะฮะ
เออนะฮะตัวจริงเขารักแม่มากนะฮะ
ครับ
โอ้
ครับ
ผม
ผมเคยไปกับเขานะมีอยู่วันหนึ่งไปตอนวันเกิดคุณแม่ใช่ไหม
เออ
โอ้โหแล้วต้องไปทำงานโทรหาคุณแม่ตลอดอยากจะอยู่กับคุณแม่วันที่วันเกิดคุณแม่
เออ ตอนนั้นไป โปรโมทที่วิทยุกันแล้วก็
เออเออ
Happy Monday ผ่าน วิทยุเลย
Happy Birthday ผ่านคลื่นวิทยุด้วย ผ่านโทรศัพท์ด้วย โอ้โห
ใช่
น่ารักจริงๆนะฮะคนนี้
ไม่แกร่งเกินใครให้พึ่งพิง แต่
เคยเล่นละครไปแล้ว
ครับ
ใช่อันนี้มาเป็นละครทีความมัน
แล้วมาเจอละครเวที
ใช่
มีความต่างกันไหมครับคือว่าอะไรมันยากกว่ากัน
จริงๆมันก็มีทั้งความเหมือนแล้วก็ความต่างนะครับแต่ว่า
ยังไงครับ
คือความเหมือนคือด้วยหลักของการแสดงที่มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมแหละแต่ความต่างก็คือละครเวทีคือเราเล่นสดทุกรอบไม่สามารถจะมีกล้องตัดหน้าตัดหลังหรือคัดได้เลย
อืม อืม คัดไม่ได้เทไม่ได้เป็นสดตลอด
เทคไม่ได้เลยแล้วก็
คือแบบดีๆปุ๊บอารมณ์ต้องมา
ใช่แล้วคือเวลาเราเล่นละครเนี่ยกล้องมันก็จะเจาะที่หน้าเราซูมได้
อ่า ครับ
ถอยได้นะครับแต่ละครเวทีนี่คือคนมองเราเห็นแค่มุมเดียว
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยผมเราก็ต้องสามารถส่งให้กับคนดูที่นั่งอยู่ข้างหลังได้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อย่างนี้ต้องปรับตัวนานไหมก่อนที่จะเล่นได้
ใช่ ก็ต้องอาศัยสมาธิสูงมากๆครับผมคือตอนแรกก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือ
อ่า ทั้งที่ปกติเป็นคนที่มีสมาธิสูงมากอยู่แล้วนะ
ใช่ครับแต่ว่าคือตอนแรกเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยโอเคเพราะว่ายังจำบทไม่ได้บทก็เยอะด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นคำพูดที่เป็นยุคสมัยก่อนที่จะไม่เหมือนเราพูดปัจจุบันใช่ครับผมแล้วก็ด้วยเพลงด้วยอะไรเงี้ยผมมันก็เลยต้องทำให้เราต้องใช้สมาธิเหมือนกัน
อ่า ฮะ อ๋อเป็นพีเรียดด้วยอืมอืม ครับ สิงโตอยู่ในละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน
ครับผม
The Musical นะครับ นอกจากนั้นยังมีตุมตาม
ใช่ครับ
พีอาร์
มีพี่อาร์
มีกันเดอะสตาร์
มีการเดอะสตาร์แต่ละคนที่เป็นแชมป์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกันแล้ว
ใช่ครับ ก็เหมือนบังเอิญนะเอาแชมป์มาเล่นด้วยกันแต่ว่าจริงๆมันก็สนุกครับคือเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันอยู่แล้วพอสมควรนี่กับพี่อาร์กับพี่ตุ้มตามนี่ต้องบอกว่าสนิทกันมากเพราะว่าเราเป็นคนอีสานเหมือนกันอะไรเงี้ยอยู่ในกองก็จะแบบโอ้โหเว้าอีสานใส่กันเลย
ครับ ได้ข่าวว่ามีต่อยกันจมูกแตกด้วยต่อยกันเลยเหรอครับเกิดอะไรขึ้น
แม่ ใช่ครับพี่น้องครับพี่ชายคนโตกับพี่คนรองครับต่อยกันเพราะว่าเป็นฉากที่
ครับ
อ้นต้องชกกับอั้นแล้วผิดคิวไปโดนจมูกอั้น ทีนี้จริงๆไม่ต้องโดน
ก็คือโดนจมูกตูมตาม
โดนจมูกแล้วก็ทำให้จมูกโด่งไปเลย
เออจมูกโด่งเลย
อ๋อ
เราดูกล้ามพี่อาร์นะแบบ
เออ
อย่างใหญ่เลย
โอ้ยเจอพี่อาร์ฟิตเนสเลยแบบ
แล้วชกไปทีนึง
คนข้างหลังบอกเฮ้ยทำไมวันนี้เล่นดีจังวะเหมือนจริงเลยเสียงดังมากเสียงดังมาก
ไปเลย จริงจริงใช่วันนั้น
จริงไง
เล่นดีกว่าปกตินะครับพี่ตูมตามครับ
ครับ
ถ้าเธอต้องการ
ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมี
ครับ
ครับ
ซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ซิงเกิลอะไรฮะ
ก็เป็นเพลงช้าครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างโรแมนติกเลยทีเดียวครับ
ยังไงชื่อว่า
ชื่อเพลงว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
สิงโตพูดมาขนาดนี้อยาก
ครับ
ครับผม
จะฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดแบบสดๆเลยได้ไหมฮะฟังก่อนใครเลยตอนนี้
งั้นเรามาแอปเปิลนิดนึง
แอปเปิลคืออะไรฮะ
แซมเปิล
แอปเปิลขอบคุณมากพี่เกือบแล้ว
ไม่แก้นี่ไปอ่ะ
เกือบแล้ว
เยี่ยมมาก
เกือบแล้ว
สวยมาก
วันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เจอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยพาเธอไปยังจุดหมาย
อะไรประมาณนี้ครับผม
โอ้โหนะฮะสุดยอดมาก
ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอน
ร้องจบ สิงโตแล้วทุกคนครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับ
เดี๋ยวได้ฟังกันเต็มๆเร็วๆนี้
เยี่ยม ได้เลยครับ
ครับ
วันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เจอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยพาเธอไปยังจุดหมายสุดไกลแค่ไหน อย่ากลัวอย่าได้หวั่นไหวฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
เพลงนี้ปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้วด้วย
ใช่
นะ
ครับ
ครับผม
ครับอยากมีไว้ในมือถือทำไงครับสิงโต
ก็แค่กดนะครับโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับไปที่ดอกจัน1230063นะครับ
ครับ
ครับผมแล้วกดวางสายครับ
อย่าลืมกดโทรออกด้วย
เฮ้ยโทรออกพี่
กดโทรออกด้วยสิจะบ้าเหรอ บางคนก็ใช้
แก้ทัน
บางคนใช้โทรศัพท์บ้านโทรนะทำไมโทรไม่ติด
มันไม่ได้
ไม่ได้ต้องมือถือเท่านั้น
ครับ
ใช่
วันนี้เราก็มีกิจกรรมมาให้ทำกันเป็นกีฬาประเภทหนึ่ง
ถูกต้อง
ดูจาก สภาพบรรยากาศรอบๆสิงโตคิดว่าเป็นอะไรฮะมีลัทธิเต๋าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ดูจากยินหยางแล้วนี่เรามาดูฮวงจุ้ยใช่ไหม
ดูฮวงจุ้ยเป็นกีฬาที่สุดยอดมากโอ้ยไม่ใช่
ขอเชิญหมอช้างทศพรเลยครับ
มันเป็นกีฬาตรงไหน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมว่าน่าจะเป็นเทควันโดใช่ไหม
เทควันโด
ไม่แน่นะ
หรือยูโด
เห็นสายอย่างนี้อาจจะเป็นเทควันตั้มก็ได้นะ
เทควันตั้มคืออะไร
เห็นก็เป็นนักวิศวะ
พี่เอามันรวมกันไปหมดเลย
อาจจะเป็น เทควันโดหรือเปล่าครับ
ครับ ไม่บอกเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้า
ไม่บอก ได้ครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงกิจกรรมของเราแล้วนะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เมื่อกี้สิงโตว่าไปมันคือเทควันโดใช่ไหมครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนายนะได้ใจเย็นใจเย็น
เอาอย่าง
เก็บแรงไว้ก่อนเก็บแรงไว้ก่อน
กลับบ้านดีกว่า วอร์มซะขนาดนี้แล้ว
โดนถีบแน่ๆเลย
นะครับเข้าสู่ช่วงกิจกรรมของเราเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมีคุณครูผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านเทควันโดเนี่ยมาสอนพวกเราด้วยนะครับก่อนอื่นขอเชิญครูก่อนเลยครับสวัสดีครับครูมิ้นครับเชิญหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ก่อนที่เราจะเล่นเทควันโดนะฮะต้องทำอะไรบ้างครับ
อ่ะ
ก่อนที่เราจะเล่นเทควันโดนะคะ ตามหลักสูตรทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือเราจะต้อง
ครับ
warm up ร่างกายก่อน
ฉันละลายโอ้มันแทบวาย
นะคะ
อ้าวสิงโตไหวไหมครับ
มาถึงแล้วครับ
มองมาทางนี้เซ รักเธออยากบอกไปว่ารักเธอ
เป็นไงบ้างพี่ผมเป็นพิธีกร
เอาไปพยาบาลไหม
StarClub มาสัมภาษณ์ก่อนโอ้ยสิงโต
ขาพี่ฉีกขาเรา
โอ้โอ้โอ้ รู้สึกว่าเส้นกระตุก
กลับบ้านพี่จะนอนอย่างเงี้ยครับ
ไหนลองเดินดิพี่ลองเดินดิ
เอาละครับเมื่อกี้เราได้ฝึกซ้อมกันไปแล้วมาถึงตอนนี้กิจกรรมจริงๆแล้วเราต้องแข่งกัน
ครับ
แข่งกันยังไงครับอาจารย์
เวลาแข่งกันนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการสอบเลื่อนสาย
ครับ
เวลาสอบก็คือเรื่องแรกคือการเคลื่อนไหว ความแข็งแรงของขา แล้วก็การเตะสูง จะมีอยู่3อย่างง่ายๆอย่างนี้
ครับผม
อีกครั้งไม่มีทางรู้ ได้แต่มองใครมองไกลมากไป ไหมมีคนใกล้ๆคนหนึ่ง
เอาละครับตอนนี้สิงโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผมรวดเร็วครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกครับชอบมากเลยครับผมได้ออกกำลังกายได้เตะปุ๊บอย่างนี้
โอ้ยเสียงพึบมากเลยนะครับเอาเราไปดูคะแนนกันดีกว่านะครับว่า
สีดำ
สิงโตเป็นไงบ้างสีแดงไม่ผ่านนะครับสีดำคือผ่านนะฮะดูอาจารย์3ท่านว่าจะให้คะแนนอะไรบ้างครับคนแรกครับ
เย้
เย้ คนที่3ครับเย้
ไปกลับบ้านเลย ข้างเรือ
มีเป็นแบบฉันไม่ลา มองมาทางนี้
เขาเต็มที่สุดตัวแน่นอน
อยากบอกไปว่ารักเธอ
อุ้ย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 
ผมขอโทษครับ ขอโทษครับ
พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก
วันแค่พบ
มาเลยครับเรามาดูคะแนนกันเลยดีกว่าครับสิงโตครับ ให้ไม่ผ่านแล้วเลย ไม่ผ่านครับอ๋อ จะได้ยินไหม
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
มาอาจารย์คนสุดท้ายครับ อาจารย์คนนี้เป็นคนที่โดนตรงไหนไหนดูสิ นี้ เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวมาถึงนี่เลยครับไม่ใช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 ่เป็นอาจารย์ที่โดนเตะนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ผ่านหรือไม่ผ่านครับ ผ่านโอ้ยไม่
เขาโดนผม
เขาบอกว่าถ้าเตะถึงคอเนี่ยไม่ผ่านแน่นอน
เธออย่าไปมีเป็นแบบฉันไม่ลา
นี่ครับกดดันเมื่อกี้โม้ไปเยอะเมื่อกี้โม้ไปเยอะ
มองมาทาง
โม้ไปเยอะ
รักเธอ บอกไปว่ารักเธอคนน่ารักฉันรักเธอ เมื่อไรเธอนั้น มองมาทางนี้ แต่ละวัน
ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่จะนับคะแนนแล้วครับพี่ป๊อปครับครับอย่างน้อยผมก็มี1คะแนนนะพี่
ฟังคำนี้ของฉัน
เฮ้ย
อ่ะกรรมการคนที่3ครับ
ไม่ผ่านครับเสมอนะครับ
ครับกิจกรรมของเราในวันนี้สรุปผลอีกทีนะครับสิงโตเนี่ย ชนะไปครับผม
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูมิ้นมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เทควันโดอย่างถูกต้องกับพวกเรานะครับครูครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับกิจกรรมของเราวันนี้
โหต้องบอกว่าสนุกแล้วก็เป็นกีฬาที่ผมชอบอย่างหนึงเพราะเคยเล่นตอนเด็กๆ
อ๋อย้อนไป
ใช่ครับตอนนี้ก็มาเล่นก็เหมือนกับเป็นการทบทวนก็รู้สึกว่าสนุกดีครับไว้ป้องกันตัวนะ
โอ้ยใครจะมาทำอะไรรู้ ตัวใหญ่ขนาดนี้
โดนต้องระวังผู้หญิงฉุดไง
ไม่ถ้าผู้หญิงก็ให้ฉุดไปเลย
แล้วผู้ชายฉุด
ขอตามไปด้วยได้ไหม
ผู้ชายฉุด
ผู้ชายฉุดก็ต้อง ไม่ได้ครับไม่ได้ป้องกันไว้ก่อน
เดี๋ยวให้สิงโตฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับละครเวที4แผ่นดิน The Musical นะครับก็กำลังจะเปิดทำการแสดงแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถจองได้ครับที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาเลยนะครับก็อย่าลืมไปชมแล้วก็ไปให้กำลังใจสิงโตด้วยนะครับ
ครับรวมไปถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ใช่
ชื่อว่า
ชื่อเพลงว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอครับก็เป็นซิงเกิลเพลงช้าๆโรแมนติกนะครับซึ่งก็เป็นให้เห็นสิงโตอีกรูปแบบหนึ่ง
ดาวน์โหลดที่เท่าไหร่นะดอกจัน1 2 3
1 2 3 0 0 6 3ครับ
โทรออกด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะฮะขอบคุณสิงโตมากเลยนะฮะแล้วก็ เร็วๆนี้เนี่ยก็จะมี การประกวด The Star 8 อีกแล้ว
อืม
นะครับ อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆครับ
ครับก็สิงโตก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีฝันนะครับ แล้วก็เคย
ครับครับ
รู้สึกว่าเราเคยอยู่จุดนั้นมาแล้วครับจุดที่แบบต้องการตามหาฝันของตัวเอง
อืม
แล้วก็ต้องการที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าหมดหวังครับตราบใดที่เรายังมีความหวังเราก็จะมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะครับ ก็ให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
อืม
ครับผมมา
นะครับ วันนี้ขอขอบคุณสิงโตเดอะสตาร์มากครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
แล้ววันนี้เราสามคนก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณสถานที่นะครับ Global Martial Art Academy Sitcom Square ครับ
ขอบคุณทุก SMS นะครับ ทาง 4242830 นะครับ และอย่าลืมนะครับ ติดตามผลงานของ Exact และ Scenario นะครับ ได้ที่ youtube.com/exactchannel ครับ
ครับผมหรือว่ามีอะไรจะพูดคุยอยากให้ศิลปินดวงดาวคนไหนที่คุณชื่นชอบมารายการเราเข้าที่ facebook.com/channel ครับ
วันนี้เรา 3 คนหมดเวลาลงแล้วนะครับ ลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ทุกเช้าอาทิตย์ 9 โมงถึง 10 โมงตรงทางช่อง Act Channel กับ StarClub Sunday
ความสนุกของคนรักดาววันอาทิตย์ครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ